ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี น้อยร้อยอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ หนังสติ๊ก นะครับผมง่ามนี่ผมเบิกใหม่นะครับผมเป็นง่ามอัคคีนะครับของเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลา เดี๋ยวผมขึ้นเพจไว้ให้นะ ถ้าใครสนใจ แต่วันนี้เรามาอยู่กันที่คลองมันเป็นคลองอะไรก็ไม่รู้ครับแถวกรุงเทพกรีฑา ไม่มั่นใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองมาส่องดูแถบนี้นะครับว่ามันจะมีตัว ใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะครับปลานิลน่ะ ทำไมสีน้ำมันเป็นอย่างเงี้ย ผมเจอตัวใหญ่แล้วนะ เจอตัวสวยแล้ว อาคี โอ้โห เฉียวหลัง <laughs> เฮ้ยนึกว่าจะได้เจิมตัวแรกนะครับ ว้าวไปเลย นี่ไง วิ่งครับผม ขึ้นชัดๆอย่างนี้ เออมันขึ้นชัดๆอย่างเงี้ยโอเค เนี่ยครับไซส์ก็ ใช้ได้อยู่นะ ไซส์นี้ก็โอเคครับ ได้เก็บได้เก็บตัวแรกครับเจิมตัวแรกเอาไปก่อน เดี๋ยวเรามาใส่ลูกดอกกันก่อน อันนี้ เป็นห่วงเงื่อนหลิวนะครับถ้าใครเล่นหลิวอ่ะจะรู้ นะครับผม ว่ามัดแบบไหนใส่ยังไงนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆไปก่อน เพราะในคลิปผมในคลิปยังยังไม่มีทำสอนเนาะ ไอ คลิปพวก ทำห่วง ก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรบอกก็ request เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ ถ้ามีเวลานะครับ อ พอมีตัวนะตัวเครื่องอยู่ เรียบร้อย เออย้ายจุดแถบนี้มองง่ายหน่อย ขึ้นตัวชัดเลยนะเมื่อกี้ ใส่ได้ครับใส่ได้ตัวนี้ ไม่เล็กมากนะ ใส่ก็สามสามสี่ตัวโลนะครับไซส์นี้ประมาณสี่ตัวโลได้อยู่ พอได้เก็บครับผม โอเคโอ้ผมได้จุดแล้ว <laughs> ลุยกันต่อ เริ่มว่ายมาละ ตัวเล็กนะ ว่ายมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย ไม่ได้ง่ายเลยนะครับหาปลาแต่ละตัว นี่ก็ไซส์ไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ก็พอยิงได้ แต่เป้ามันเล็กมันจะยิงโดนหรือเปล่า อืมเรียบร้อยเป้าเล็ก โดนเฉย <laughs> โอ้ย อย่างเงี้ยอย่างแม่น เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูไซส์นะว่าตัวไซส์ไหน ระดับเลยกลางคลองใส่ดังปกเลยเนี่ยไซส์เนี้ย สามนิ้ว โอ้โห ยังไง เดี๋ยวเพิ่งหนี ไม่อยู่ อะไรวะเนี่ยติดแล้ววะ เออ เออ คิดผิดคิดถูกโอ้โหตะข่าย งามไส้ เออเหอเหนียวจัดเลย พีอี โอ้โหกว่าจะขาด
ระวังหนีบนช่อนใหญ่อะ
ไม่ทันแล้ว
คุณหมุนมาเนี่ย
ยิงโดนตะข่ายขาดเลย เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการมัด ลูกดอกนะครับ มัดเงื่อนลูกดอกเดี๋ยว ผมไล่ตัดสายก่อน
ระวังไอ้ช่อน
ฮะ ไอ้นินใหญ่
เต็มหัวเลย
ว้า
โอ้ นี่เขาทำอะไรโอ้ หมานแล้วหมานแล้ว
แต้มเท่าไหร่แต้มแรกเหรอ
สองสอง
แต้มสองไหน เราจะทำคลิป
แม่นเลยนะเห็นแค่ปลายปากอะ
กำลังจะทำคลิปบอกเลยว่าวิธีการมัดการอะไรโอ้ดูซัดหัววูเต็มหัว
เห็นเห็นแค่นี้เห็นแค่นี้เห็นแค่ตรงนี้ออก้มาจากปลาหญ้าเออ
โอ นึกว่าปลาช่อน โอ้ตัวสวยด้วยโอ้ยเขามาแล้วสอง
แตกเอาหัวแตก
ปลาช่อนไม่นับนะ
โอ้ปลาเหมือนกัน
<laughs> อ๋อเหรอ
นับนับให้หน่อยเถอะ
อ๋อ อ่ามาเริ่มวิธีการ การมัดนะครับเหลี่ยมจะมองเห็นหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเห็นเนาะ ก็เป็นสายหนึ่งเส้นนี่นะครับเราก็จะเอาทบเข้ามาหากันอย่างนี้ เงื่อนจิงหลิว นะครับพอทบมาปุ๊บเราก็มัดหัวกันมัดปมหัว
เออมันเห็นดีกว่านะ
ม้วนสักสองรอบนะครับ หนึ่งรอบ
เห็นกล่องนะครับ
ชึบสองรอบนะครับ ทำไมเราถึงม้วนสองรอบก็คือ เวลาเราเย่อกับปลาหรือเย่อตอเนี่ย มันจะไม่รูด ถ้าทบเดียวเนี่ยบางทีโอกาสรูดมันสูงตรงเนี้ยนะเนี่ยทำปมแรก ตรงนี้ก็เป็นห่วงเล็กๆเก็บไว้เก็บไว้ดึง เป็นเป็นเงื่อนกระตุก เอาไว้กระตุกนะครับแล้วก็มาทำปมที่สอง กับสองรอบเหมือนกัน หนึ่งรอบผ่านไป โอ้มันยัดยากอะ เนี่ยสองรอบแล้วก็ค่อยๆลูดลงมา ฟืบ ชึบ ระยะห่างให้เราเอานิ้วสอดเข้าไปแล้วหมุนอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ย พอเราทางออก นิ้วสองข้างนิ้วชี้กับนิ้วนิ้วโป้งเนี่ยสอดเข้ากลางแล้วม้วนมันลง ฟึบให้มันเป็นห่วงในลักษณะนี้ แล้วก็เอาลูกดอกใส่ไปนะครับผม แต่ เวลามัด ผมจะบอก เนี่ยให้มันเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยอย่าให้มันเบี้ยวข้างใดข้างหนึ่งถ้ามันเบี้ยวข้างใดข้างหนึ่งอ่ะเวลาเราล็อกลูกดอกเนี่ยเวลาเราใส่ลูกดอกล็อก ล็อกเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ย ล็อกเข้าไปเนี่ยมันจะไม่อยู่ มันเป๋ไปข้างหนึ่งเนี่ยพอเวลาเรายิงไปมันจะหลุดเสียลูกดอกฟรีนะครับผม กะเสร็จละเงื่อน ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ผมว่าลองลองขี่รถขึ้นไปดูคลองลำสาลีหน่อยไหมเอามาท่านผู้ชม น่าจะพอได้ลุ้นนะครับแถบนี้ไม่ขึ้นแล้วว่าหายไปเลยอ่ะ มีก็มีแต่ตัวเล็กๆแบบตัวสั้น สองนิ้วอย่างเงี้ย มันยิงไม่ได้อ่ะ เปลี่ยนลูกดอกมายังไม่ได้ยิงสักจุกเลยตรงนี้ ไปไปย้ายจุดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัว ใหญ่เปล่าเมื่อกี้เห็นขาวแวบๆอยู่ด้านหลังอะไปไหนแล้ว ไม่ยอมขึ้นไอตัวเมื่อกี้ไม่ยอมขึ้น โอ้ รู้มาก ขยับตัวนี่รู้มาก โอ้ยสองจิตสองใจเด้ อืมร้อย อ้าวหลุด ดี หัวเสียเว้ย หาเอ้ยปลาก็ไม่ค่อยมีขึ้นแน่งยิงโดนยังหลุดอีก ขวบ <laughs> มีตัวใหญ่มั่งไหม ผมยังไม่มีรถผ่านมานะตอนนี้ อืม ขึ้น อืมเรียบร้อยครับ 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 ขึ้นอย่างนี้ นิ่งเลย เข้าตรงจุด ข้ออีกแล้วครับ วันนี้แม่นข้อมากเลย <laughs> เนี่ย เต็มข้อเลยครับ เข้าจุดอีกแล้วข้อกระดูก เหมือนหมานเลยครับแต้มนี้กระดอกสว่านของนัชชิดนะครับสองเงี้ยง เปลี่ยนจากดอกจีนนะครับ นะครับมาเป็นดอกสว่านไว้ยิงดำน้ำลึก น่าจะ work โอเคใส่ลูกดอกเสร็จเรียบร้อย ดักดูตัวต่อไป ขึ้นไหม แม่เสียดายไม่มีที่จอดรถดีๆเนาะ นี่ไงนี่ไง หัวมันโปนอยู่ใต้เนี่ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับหัวมันโปนอยู่ใต้สองนัดติดเลยมาณจุดนี้ เข้าจุดอีกแล้วครับ <laughs> เต็มกะโหลกเลยครับผม เนี่ยครับเต็มกะโหลกเลย <laughs> ไม่ต้องสู้ หงายท้องอย่างเดียวครับ ได้เก็บโอ้ยแน่นปักเลยอ่ะมันไม่ทะลุอ่ะ อุ้ยเอาแล้วไง